ถ้าจะต้องพูดถึงเทคโนโลยีทางอวกาศ เราคงจะหลีกเลี่ยงยุคบุกเบิกอวกาศอย่างยุคสงครามเย็นไม่ได้ ก็ตั้งแต่ปีคริสตศักราชที่ 1945 ถึงคริสตศักราชที่ 1991 ระยะเวลากว่า 46 ปีนี้ เรียกได้ว่าเป็น 46 ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะด้านวิทยาศาสตร์อาวุธ ด้านอุตสาหกรรม เทคโนโลยีการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็น Microsoft IBM Apple การแข่งขันด้านการเมืองและการปกครอง ระหว่างประชาธิปไตยและคอมมิวนิสต์ และที่ขาดไม่ได้เลยคือองค์ความรู้และเทคโนโลยีทางด้านอวกาศ แต่เดิมในช่วงยุคกลางหรือว่ายุคมืดคริสตศักราชที่ 1300 มนุษย์ใช้ศาสนา ความเชื่อในการสื่อถึงดวงดาวว่าเป็นดั่งพระเจ้าคอยเฝ้าดูเรา และคิดว่าโลกเรานั้นเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ไม่แปลกเลยครับ ที่มนุษย์ในยุคนั้นจะคิดแบบนี้ เขาตื่นมาพบกับดวงอาทิตย์ที่โผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้า และหมุนรอบตัวเขา จนถึงพลบค่ำก็หายไปในขอบฟ้า มันเหมือนกับว่าเราอยู่นิ่งๆ ไม่ขยับไปไหน เมื่ออารยธรรมโลกเดินทางมาถึงยุคเรเนซองส์นิโคลัส โคเปอร์นิคัส ได้กล่าวถึงทฤษฎีของเขาว่า โลกไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบสุริยะ หลังจากนั้น100 ปีเศษ นักดาราศาสตร์ที่มีชื่อว่ากาลิเลโอ กาลิเลอี ก็ได้สร้างกล้องดูดาว หรือว่ากล้องโทรทัศน์ ที่ยืนจากโลกสามารถมองเห็นดวงดาวต่างๆ ได้ทำให้มนุษย์เราได้รู้ว่ามีพื้นที่อีกมากมายที่เรานั้นยังไม่รู้ และมนุษย์โลกก็ไม่เคยได้สัมผัสมันคริสตศักราชที่ 1945 นาซีเยอรมันยอมลงนามพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่2ต่อฝ่ายสหพันธมิตร และสหภาพโซเวียตอย่างเป็นทางการทำให้นายทหารเยอรมัน แพทย์ กองทหาร SS รวมถึงนักวิทยาศาสตร์ ถูกพิพากษาในส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารหมู่ และการก่อสงคราม การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่อย่างนั้นไม่ใช่กับพันตรีเวเนอร์ฟอนบาวนักวิทยาศาสตร์ และนายทหารชาวเยอรมัน ที่ดูแลและวิจัยด้านจรวดและอาวุธวิถีไกล ในช่วงที่สงครามโลกครั้งที่2ดำเนินอยู่นั้น เยอรมนีได้มีการนำจรวดที่มีหัวรบระเบิด ยิงจากยุโรปข้ามไปที่เกาะอังกฤษหลายลูก ปฏิบัติการบาบาลอสซาและสตาลินกราดด้วยเช่นกันทำให้สหภาพโซเวียต อังกฤษ และสหรัฐอเมริกาทึ่งกับวิวัฒนาการทางอาวุธที่สามารถยิงได้ไกลหลายร้อยไมล์ได้ขนาดนั้น เมื่อจบสงครามโซเวียตจึงได้ก่อตั้งหน่วยล่านักวิทยาศาสตร์เหล่านั้น หวังว่าจะนำมาพัฒนาโครงการอวกาศที่เดิมสหภาพโซเวียตนั้นได้ศึกษาค้นคว้าและวิจัยมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่2เสียอีก แต่ด้วยฟอนบาวเขารู้ดีว่าสหภาพโซเวียตนั้นมีความโหดร้ายขนาดไหน หากถูกจับตัวได้ ตัวเขาคงจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่สหรัฐอเมริกายื่นข้อเสนอที่ฟอนบาวไม่อาจจะปฏิเสธได้ ฟอนบาวจะไม่ถูกดำเนินคดีในฐานะอาชญากรสงคราม และได้รับการคุ้มกันดูแลจากทหารอเมริกา และถูกปฏิบัติเฉกเช่นเดียวกันกับพลเมืองชาวอเมริกา ขอเพียงแค่ตัวเขาสร้างจรวดและถ่ายทอดงานวิจัยลับของนาซี ด้านเทคโนโลยีจรวดและอวกาศให้แก่สหรัฐอเมริกา ทำให้ต่อมาปลายปีคริสตศักราชที่ 1945 ฟอนบาวและนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันอีกหลายสิบคน ตรงดิ่งมาที่สหรัฐอเมริกา และได้เข้าร่วมโครงการกับอเมริกา ฟอนบาวและทีมงานได้สร้างขีปนาวุธวิถีไกลให้กับอเมริกาอยู่หลายปี แต่ทว่าในปีคริสตศักราชที่ 1957 สหภาพโซเวียตก็ได้ปล่อยยานสปุตนิกวันขึ้นสู่อวกาศได้สำเร็จ ความพยายามค้นคว้าและวิจัยมามากกว่า 30 ปี บัดนี้สำเร็จแล้ว สปุตนิกวันสามารถเดินทางออกนอกอวกาศ พุ่งทะยานสู่อวกาศและปลดพันธนาการแรงโน้มถ่วงได้สำเร็จ ท่ามกลางความตกตะลึงของชาวโลก และความหวาดกลัวของสหรัฐอเมริกา และนี่เองก็เป็นอันจุดเริ่มต้นของสงครามเทคโนโลยีทางอวกาศ ระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต ดไวท์ ดี ไอเซนฮาวประธานาธิบดีสหรัฐในเวลานั้น ได้เร่งให้ฟอนบาวสร้างจรวดที่สามารถพุ่งทะยานสู่อวกาศได้สักที แต่ทว่าครั้งแล้วครั้งเล่าอเมริกาก็ยังตามหลังสหภาพโซเวียตอยู่เสมอ โซเวียตที่ในเวลานั้นนำโดยนิกิตา ครุสซอฟ ชายที่มีความเป็นผู้นำสูง แต่ทั้งนี้ตัวเขาเองก็แอบแฝงไปด้วยความโหดร้ายและเด็ดเดี่ยว ด้วยความที่ครุชชอฟต้องการให้สหภาพโซเวียตนำหน้าและทิ้งห่างสหรัฐอเมริกาให้ได้ตลอด จึงมีคำสั่งให้นำตัวนักวิทยาศาสตร์ชาวโซเวียตท่านหนึ่ง ที่มีชื่อว่าเซเก เคโรลอฟ ครั้นอดีต ตัวเขาเองเคยเป็นนักวิศวกรรม พัฒนาอาวุธในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองของสหภาพโซเวียต แต่ทว่าด้วยการทำงานที่ล่าช้า โจเซฟ สตาลิน ผู้นำสหภาพโซเวียตคนก่อนหน้า จึงมีคำสั่งให้จำคุก แต่บัดนี้โคโรลอฟได้รับโอกาสครั้งที่สองและตัวเขาเองคงจะไม่ทำมันพลาดอย่างแน่นอน เทคโนโลยีทางอวกาศของสหภาพโซเวียต ที่นำทีมพัฒนาโดยโคโรลอฟ ได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว หลังจากประสบความสำเร็จจากสปุตนิกวันในปีคริสตศักราชที่ 1957 หลังจากนั้นไม่นานนัก ก็มีการปล่อยสปุตนิก 2 ขึ้นทะยานสู่อวกาศ โดยครั้งนี้สหภาพโซเวียตได้นำสุนัขเพศเมียที่มีชื่อว่าไลกาขึ้นไปสู่ห้วงอวกาศด้วยเช่นกัน และครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งสำคัญที่สหภาพโซเวียตต้องการที่จะแสดงความยิ่งใหญ่ในพื้นที่อวกาศ ไลกาเสียชีวิตหลังจากที่กระสวยอวกาศตกลงสู่พื้น เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่สามารถออกไปสู่ห้วงอวกาศได้สำเร็จ หลังจากนั้นสหภาพโซเวียตก็ได้ส่งสุนัขอีกหลายตัว ไปนอกอวกาศเพื่อเป็นการตอกย้ำความสำเร็จของพวกเขา คริสตศักราชที่ 1961 ยูริ อเล็กเซเยส กาการิน นักบินอวกาศและเป็นมนุษย์คนแรก ที่บินไปท่องอวกาศเหนือทุกคนบนโลกกับยานวอสต็อกวัน เขาโคจรรอบโลก และลงจอดที่โลกอย่างปลอดภัยในเวลาต่อมา และแน่นอนอย่างที่สุด ชาติที่ประสบความสำเร็จคือสหภาพโซเวียต ในขณะเดียวกันที่สหรัฐอเมริกาพบเจอกับปัญหามากมาย และยังไม่สามารถที่จะออกไปนอกอวกาศได้เลย ทำให้ในเวลาต่อมานี้ ประธานาธิบดีไอเซนฮาวก่อตั้งองค์กรอวกาศและเทคโนโลยีการบินของสหรัฐบ่งบอกถึงความจริงจังนี้ที่มีชื่อว่า NASA NASA ได้รับงบประมาณจำนวนมากไปในการมุ่งเน้นทำลายสถิติเดิมของสหภาพโซเวียตทำให้ในเวลาต่อมาสหรัฐอเมริกาสามารถที่จะปล่อยจรวดจูโน่วันและดาวเทียมเอพโพวันขึ้นสู่อวกาศได้สำเร็จ แต่ทั้งนี้มันก็ไม่ได้เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจของประชาชนสักเท่าไหร่ เพราะสหภาพโซเวียตนำหน้าสหรัฐอเมริกาไปร่วม 10 ปีแล้ว ฟอนบราวน์รู้ดีว่านาซาตั้งเป้าหมายว่าจะชนะโซเวียต สหรัฐอเมริกาก็จะเพียงแค่ชนะโซเวียต แต่ทว่าถ้านาซาตั้งเป้าหมายใหญ่กว่านั้น อเมริกาก็จะเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีทางอวกาศ ฟอนบราวน์จึงสร้างโครงการใหม่ที่มีชื่อว่า Mercury ทันที เป็นการส่งลิงชิมแปนซีขึ้นไปบนอวกาศ และแน่นอนมันประสบความสำเร็จ และสิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้น คือลิงยังมีชีวิตอยู่ดี และต่อมาไม่นานโปรเจกต์ Mercury ก็ได้ส่งมนุษย์ขึ้นไปบนอวกาศ อเมริกาประสบความสำเร็จอีกครั้ง โดยนักบินที่มีชื่อว่าอลันเชพเพรดต่อมานาซาภายใต้อเมริกาก็ได้ส่งจรวดขึ้นไปในปีคริสตศักราชที่ 1962 และโคจรรอบโลกนานถึง 3 รอบ โดยมีชื่อดาวเทียมว่าโอโรราเซเว่นดวงจันทร์ถึงแม้จะไกล แต่หากสหรัฐอเมริกาไปถึง พวกเขาเองจะชนะโซเวียตอย่างขาดลอย ฟอนบราวน์ตั้งเป้าหมายที่ไกลเกินเอื้อม แต่ภายใต้ประธานาธิบดีคนใหม่ ขวัญใจมหาชนแล้ว มันต้องเป็นไปได้ จอห์น เอฟ เคนเนดีคริสตศักราชที่ 1962 นาซาได้พัฒนายานอวกาศ เพื่อให้สามารถบรรจุนักบินได้2คน เพื่อทำเป้าหมายไปเหยียบดวงจันทร์ ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่าเจนนีไนแต่ทว่าสหภาพโซเวียตก็นำหน้านาซาไปอีกหนึ่งก้าว ยานของโซเวียตที่มีชื่อว่าวอตคอนสามารถบรรจุนักบินได้มากถึง 3 คน ในปีคริสตศักราชที่ 1964 ต่อมาในปีคริสตศักราชที่ 1965 นาซาที่นำโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันที่มีชื่อว่าฟรอนบาวก็สามารถส่งจรวดและยานอวกาศ ภายใต้โครงการเจนีไนโดยมีนักบินอวกาศ 2 คนได้สำเร็จ 31 มีนาคมคริสตศักราชที่ 1966 สหภาพโซเวียตได้ส่งยานไร้คนขับ โคจรรอบดวงจันทร์เพื่อเก็บข้อมูลและพื้นที่ และแน่นอนครับ สหรัฐอเมริกาเห็นอย่างนั้นยอมไม่ได้ พฤษภาคมในปีเดียวกัน นาซาได้ส่งยานอเมริกันโยเรอร์วันสำรวจเช่นเดียวกัน ลงจอดและเก็บภาพเพื่อเป็นข้อมูลอย่างละเอียด เพื่อทำประโยชน์ให้แก่โครงการต่อไปของสหรัฐอเมริกา ที่จะพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ มวลมนุษยชาติไปตลอดกาล และโครงการนั้นมีชื่อว่าอพอลโล ความสำเร็จมากมายครับทางเทคโนโลยีด้านอวกาศ หลังจากการแข่งขันระหว่างสหรัฐอเมริกา และองค์กรอวกาศแห่งสหภาพโซเวียต ตั้งแต่จบสงครามโลกครั้งที่สอง สองชาตินี้ต่างก็แย่งชิงความเป็นหนึ่งทางด้านอวกาศกันอย่างเสมอมา ผ่านยุคสมัยแห่งความผิดพลาด เสียทั้งเงิน ทรัพยากร ทรัพย์สิน รวมถึงชีวิต จนสุดท้ายครับ ก็ก่อเกิดความคิดที่ก้าวล้ำของนาซาภายใต้การนำโดยประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี ที่จะส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ ซึ่งเป็นดวงดาวบริวารเพียงหนึ่งเดียวของโลก ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่าอพอลโล อพอลโลถูกพัฒนามาจากโครงการก่อนหน้าที่มีชื่อว่าเจนีไนที่มีการนำมนุษย์ขึ้นไปใช้ชีวิตบนห้วงอวกาศเป็นระยะเวลาหลายวัน อีกทั้งยังมีการส่งยานอวกาศไร้คนขับ ขึ้นไปบนดวงจันทร์ เพื่อเก็บสำรวจข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อโครงการอพอลโล 12 กันยายนคริสตศักราชที่ 1961 เคนเนดีได้กล่าวสุนทรพจน์ที่มหาวิทยาลัยไลฟ์ถึงความมุ่งมั่นในเป้าหมายที่จะไปดวงจันทร์ไว้ว่าทำไมหลายคนถึงถามว่าดวงจันทร์ทำไมเป้าหมายของเราคือดวงจันทร์ ไม่ใช่ว่าเพราะมันง่าย แต่มันยาก เราจึงต้องทำ เราต้องทำ เราต้องพิชิตมัน เราจะส่งมนุษย์ชาวอเมริกัน ไปบนดวงจันทร์ และนำพวกเขากลับบ้านอย่างปลอดภัย แต่ทว่าหลังจากคำกล่าวสุนทรพจน์อันเป็นตำนานนี้ได้เพียง 3 เดือน ในพฤศจิกายนคริสตศักราชที่ 1961 จอห์น เอฟ เคนเนดี ถูกลอบสังหาร ทำให้อพอลโลถูกโอนถ่ายมาที่ลินดอน บี จอห์นสัน ประธานาธิบดีคนที่ 36 คนใหม่แห่งสหรัฐอเมริกา แต่ถึงอย่างนั้นเป้าหมายการไปเหยียบดวงจันทร์ของนาซาก็ยังคงแรงกล้ายากที่จะฉุดรั้ง โรเจอร์ บี แชฟฟี่ แอดไวท์ กลัส กิสซัม สามนักบินผู้มากประสบการณ์จากหลายโครงการของนาซาได้รับการคัดเลือกเป็นนักบิน บินรอบวงโคจรของดวงจันทร์ เก็บข้อมูลและค้นหาสถานที่ลงจอดในโปรเจกต์ต่อไป แต่ทว่าในระหว่างการฝึกซ้อม ก่อนที่จะปฏิบัติการจริงเพียงเดือนเศษ ก็เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ขึ้นทำให้3นักบินเสียชีวิตทันที 27 มกราคม คริสตศักราชที่ 1967 บ่ายของวันนั้น นักบินทั้ง3ทำการซักซ้อม เพื่อให้คุ้นเคยกับอุปกรณ์ต่างๆภายในยาน มันคือการฝึกซ้อมที่ควรจะปลอดภัย เพราะอุปกรณ์ต่างๆของจรวดและตัวยานไม่มีอะไรเชื่อมต่อกัน กล่าวคือ พวกเขาเพียงแค่ฝึกซ้อมการทำงานในอวกาศเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีการเติมเชื้อเพลิงใดๆกับจรวด แต่ทว่ามันเกิดปัญหามากมายในการซ้อมครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบอากาศ มีกลิ่นแปลกๆภายในตัวยาน รวมถึงการสื่อสารที่ขาดและขัดข้องอยู่บ่อยครั้ง จนถึงขนาดว่ากราดกริซึมพูดออกมาเลยว่า พวกเขาจะไปดวงจันทร์กันได้อย่างไร ในเมื่อพวกเขายังไม่สามารถติดต่อกันแค่3เชื่อมตึกได้เลย หลังจากสิ้นเสียงนั้น ไฟได้ถาโถมลุกไหม้ภายในตัวยาน พร้อมกับเสียงขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่ทันการ ออกซิเจน 100% ภายในตัวยาน แผดเผาพวกเขาจนเสียชีวิต ข่าวนี้ครับโด่งดังไปทั่วโลก หลังจากความผิดพลาดทางเทคนิคอย่างมหาศาล แน่นอนครับ หลังจากโศกนาฏกรรมอพอลโล 1 ทำให้นาซาไม่กล้าคิดที่จะส่งนักบินไปบนห้วงอวกาศ ตั้งแต่อพอลโล 2 จนถึงอพอลโล 6 เป็นเวลากว่า 2 ปี และได้ริเริ่มการส่งนักบินอวกาศไปในปลายปีคริสตศักราชที่ 1968 กับอพอลโล 7 แต่เป็นเพียงแค่การโคจรรอบโลกเพียงเท่านั้น ต่อด้วยอพอลโล 8 ในธันวาคมคริสตศักราชที่ 1968 พวกเขาส่งยานไร้คนขับไปที่ดวงจันทร์ พฤษภาคมคริสตศักราชที่ 1969 อพอลโล 10 ก็ได้ส่งนักบินอวกาศไปที่ดวงจันทร์ เพื่อวนรอบวงโคจรและเก็บข้อมูลเพื่อนำทางไปสู่อพอลโล 11 โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่จะนำมนุษย์โลกไปเหยียบบนดวงจันทร์ และแล้ว 16 กรกฎาคมคริสตศักราชที่ 1969 นีล อาร์มสตรอง บัซ อัลดริน ไมเคิล คอลลิน สามนักบินอวกาศผู้มากประสบการณ์จากโครงการเจมินายและอพอลโล ก็ได้ถูกส่งตัวขึ้นจรวด Saturn V แหลมเคนเนดี รัฐฟลอริดา ท่ามกลางประชาชนจากทั่วทุกมุมโลกที่เดินทางมาให้กำลังใจพวกเขา รอบบริเวณแท่นปล่อยจรวด และการถ่ายทอดสดไปในหลายชาติทั่วโลก 9:23 น. Saturn V ก็ได้พาเหล่านักบินทั้งสามพุ่งทะยานปลดพันธนาการแรงโน้มถ่วงจากโลกได้สำเร็จ มุ่งหน้าสู่ดวงจันทร์ ทุกการกระทำของพวกเขาภายในยานถูกถ่ายทอดสดลงมาที่โลก นีล อาร์มสตรองถ่ายโลกและเอานิ้วหัวแม่มือของเขาปิดโลกเอาไว้ เพื่อบ่งบอกกับคนบนโลกว่าพวกเขาออกมาไกลแค่ไหน เป็นเวลายาวนานกว่า 8 วัน สุดท้าย พวกเขาทั้งสามก็ได้เข้าสู่วงโคจรของดวงจันทร์ นีล อาร์มสตรอง และบัซ อัลดรินได้เดินทางไปที่ยานสำหรับลงจอดบนดวงจันทร์ที่มีชื่อว่า อีเกิล ส่วนไมเคิล คอลลินมีหน้าที่ในการควบคุมยานแม่ บินรอบวงโคจรของดวงจันทร์ ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เมื่ออีเกิลลงจอด ซึ่งเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ที่ทั้งสองคนเหยียบลงบนดวงจันทร์ พวกเขาเดินสำรวจและปักธงชาติของอเมริกา เพื่อบ่งบอกไปถึงสหภาพโซเวียตว่า พวกเขาทำสำเร็จ นีลอาร์มสตรอง นำตัวอย่างหินและดินจากดวงจันทร์ติดกระเป๋าในชุดนักบินอวกาศ เพื่อนำกลับมา วิจัยด้านพันธชีวะต่อไป และทุกวินาทีก็มีการถ่ายทอดสดตลอดเวลา ทุกคนทั่วโลกต่างทึ่งและยินดีกับพวกเขาทั้งสาม โดยก่อนที่พวกเขาจะกลับลงมา ก็ไม่ลืมที่จะวางเครื่อง Electro Deflector เครื่องปล่อยสัญญาณ ระยะห่างระหว่างโลกและดวงจันทร์ เพื่ออเมริกาจะได้มีข้อมูลระยะห่างที่ชัดเจน และอีกนัยยะหนึ่งครับ เพื่อบ่งบอกว่าอเมริกาไม่เหยียบดวงจันทร์จริง ๆ ความสำเร็จได้เกิดขึ้นแล้ว ตามที่อดีตประธานาธิบดีผู้ล่วงลับต้องการ จอห์น เอฟ เคนเนดี หลังจากนั้นนักบินทั้ง 3 ก็ได้กลับเข้าสู่ยานแม่ และมุ่งตรงเข้าสู่วงโคจรของโลกอย่างปลอดภัยในอีก 9 วันต่อมา ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้ทำให้เกิดอพอลโล 12 13 ในปีคริสตศักราชที่ 1970 อพอลโล 14 ในปีคริสตศักราชที่ 1971 ที่เหล่านักบินได้เอารถขึ้นไปวิ่งบนดวงจันทร์ เพื่อตอกย้ำความสำเร็จของโครงการอพอลโล ต่อด้วยอพอลโล 16 ในปีคริสตศักราชที่ 1972 ซึ่งในกรอบเวลาใกล้เคียงกันนี้เองครับ สงครามเวียดนามก็ได้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงทำให้งบประมาณของอพอลโลลดลงมากถึงเท่าตัว อพอลโลจึงหยุดการพัฒนาเอาไว้เพียงแค่อพอลโล 17 เนื่องจากสงครามเย็นไม่ได้แข่งขันกันเพียงแค่เทคโนโลยีทางอวกาศ พวกเขาหันหน้าไปแข่งขันกันในด้านการเมืองและการปกครองด้วยเช่นกัน ทำให้เกิดการแย่งชิงความเป็นประชาธิปไตย และคอมมิวนิสต์อย่างดุเดือดในทศวรรษนั้น คงเหลือไว้เพียงตำนานอพอลโล ซึ่งเป็นความสำเร็จสูงสุดทางเทคโนโลยีอวกาศที่มนุษย์จะสามารถทำได้ในเวลานี้ กับ Apollo Project